ก็สวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วตามแนวทางก็ดีใจด้วยนะครับ ก็น่าเสียดาย 3 ตัวครับ 169 295 ออก 159 นะครับ ก็ 2 ตัวนะครับ 29 92 นะครับ ก็เข้า 3 ตัวท้ายนะครับ เข้า 3 ตัวหลัง 259 นะครับ ก็ส่วนสายด่วนรัฐบาลนะครับ ก็แตก 2992 ครับ ก็ดีใจกับคนที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ